สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆ ซีมี .me กลับมาพบกับคิตตี้และน้องโซเฟียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะคิตตี้มีท่าง่ายๆเพียงแค่ 3 นาทีเช่นเคยค่ะ เพื่อลดเอวนะคะ แล้วก็ต้นแขนค่ะ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าท่าข้างในท่าง่ายขนาดไหนตามคิตตี้และน้องโซเฟียมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้เกร็งหน้าท้องค่ะ แล้วก็กางขานะคะ ให้เท่ากับลำตัว หลังจากนั้นนะคะ เอามือประสานกันค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมาให้สุดมือเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เอียงไปทางซ้าย เอียงไปให้สุดตัวเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าให้เกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ เอียงไปทางซ้ายนะคะ นับเป็น1ค่ะ แล้วก็เอียงกลับมาทางขวานะคะ อย่างนี้นะคะ นับเป็น2ค่ะ แล้วก็เอียงมาทางซ้ายอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะคะ นับเป็น3ค่ะ เอียงมาทางขวาอีกทีนะคะ อย่างนี้นับเป็น4ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งหมด 20 ครั้งนะคะ แล้วก็ทั้งหมด 6 เซตด้วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เก่งมากค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 9 20 เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆท่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คิตตี้และน้องโซเฟียด้วยนะคะ ใน cme.me channel คิตตี้หนูฟ้าค่ะ วันนี้คิตตี้และน้องโซเฟียต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย